ก็ โอเค ได้
อาตมาชื่อวินัย
นี่ โอ้โห อย่างเท่
โอ้โห
<laughs>
มึงนี่เองที่จัดการไอ้ทิม พูดดีๆด้วยไม่ชอบอยากโดนต่อยสักรอบใช่ไหมโยม
ก็กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผมชีวัตแล้วก็ตามที่น้องขอมาแบบเยอะมากนะครับ พระวินัยภาค 2มันมี 2.1 2.2 2.3 อะไรก็ไม่รู้นะผมขอเลือกเป็น 2.2 เลยกัน เพราะชื่อคลิปเลย กระหังร้าย ที่ห้วยหมาหอน กระหังร้ายงั้นหรือ โอเค ลืมบอกไปนะครับ วันนี้เราอยู่กับพี่นานาอีกแล้วนะครับ กับ channel เพลินสะพรึงนั่นเอง ถ้าชอบนะครับ อย่าลืมไปกดติดตามกดถูกใจช่องพี่เขาด้วยนะครับ โอเค มันจะเป็นยังไง ไป เพลินสะพรึง present
ภารกิจนี้นะอาตมาคงไม่สามารถร่วมขบวนได้ มีกิจธุระด่วนเข้ามาพอดี
โอเคทำไม
ให้คราวนี้นะเป็นหน้าที่ของคนรุ่นใหม่บ้าง
ผมรู้สึกว่า detail หน้ามันละเอียดมาก
เอา ฝากจีวรให้พระวินัยด้วย
โอเค เอาจีวรให้พระวินัย
ปลุกเสกมาไม่ไหม่ลงคาถาอาคมเสริมค้าความคงกระพันฟันแทงไม่เข้า
โอ้
อ้อแล้วก็มีเรื่องสำคัญ ท่านผู้ชมทางบ้านนะเขาถวงติงมาว่าออกนอกวัดเนี่ยช่วยห่มมังกรด้วย
เอาทำไมอ่ะ
นี่ไอ้ชาย เอ็งรู้ใช่ไหม ว่าเสื้อสมิงอาละวาดที่ห้วยมาห่อนเนี่ยมันผิดวิสัย
อ๋อ อันนี้น่าจะเป็น
ข้าว่างานนี้ถ้ามันตึงมือพระวินัยเกินไปแล้วก็เห็นทีคงได้ใช้สิ่งนั้นปราบมารเสียแล้ว
ภาค 2.1 สิ่งนั้นอย่าบอกว่า ผมนึกว่าจะเป็นลูกซองซะอีก โอเค เพลินสะพรึง ผมทำ intro channel ผมด้วยดีไหมเนี่ย เหมือนแต่ก่อน แต่ไม่รู้สิ ผมว่าบางทีโอ้
เฮ้ย ในเมื่อพวกเอ็งตัดสินใจกันดีแล้ว ข้าก็ไม่มีปัญหา ไอ้ชิด เดี๋ยวเอ็งรวบรวมผู้ชายที่พอจะยิงปืนได้ ต่อสู้ไหว ให้มารวมตัวกันที่บ้านของข้านะ
อันนี้กองโจรหรืออะไรก่อน หรือว่าพวกชาวบ้านเขาจะรวมตัวกันไปสู้กับเสือสมิงเหรอหรือกับอะไรสักอย่าง
ส่วนคนแก่กับผู้หญิง เด็กๆให้อยู่แต่ในตัวบ้าน ปิดประตูให้แน่น
เอาโอเค ชาวบ้านรวมตัวกันนะครับ
หน้าต่างลงกลอนให้ดี
แต่ M16 เลยเหรอหรือว่า
กำชับด้วยละว่า
M4
อย่าให้ใครออกมาจนกว่าตะวันจะขึ้น
detail โคตรดีนะครับ
สมิงมันร้ายก็จริง
โดยเฉพาะเงา
แต่ที่น่ากลัว มันก็คือพวกเสือในคราบมนุษย์แบบพวกพานโอชานั่นแหละ
ผ่านโอชา
อย่างน้อย คืนนี้พวกเราชาวห้วยหมาหอน ก็จะไม่ยอมให้ใครมารังแกง่ายๆอีกแล้ว
แล้วพี่หัวโล้นจะแกว่งปืนทำไมก่อน ผมเห็น3รอบ4รอบ โอเคผมรู้แก็บละรู้แก็บที่จะ react แล้ว โอเคบอกไว้ก่อนนะครับ คือ เหมือนคลิปที่แล้วเลยคือ channel เทพๆนี่ครับเขาจะ flow ไปเรื่อยๆเขาจะเล่าไปเรื่อยๆมันแทบจะไม่มี gap ให้ผม react เพราะฉะนั้นบางทีผมอาจจะหยุดคลิปบ่อยหน่อยก็ นะอย่าเพิ่งรำคาญกันนะครับถ้าอยากดูตัวเต็มเดี๋ยวลิงก์ผมแปะไว้ข้างล่างนะครับ เดี๋ยวนะ ค้างคาว แวมไพร์เหรอ แวมไพร์ร้าย ไม่ใช่ละอะผมนึกออกชื่อหนึ่ง อย่าว่าผมนะ เดี๋ยวเท้าเหมือนม้าเท้ามันเหมือนม้า มีปีก
เมียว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  เมียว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  ไอ้ส้ม
โอเค
ไอ้ส้ม เข้ามาได้แล้ว
มันอยู่บนหลังคา
เอ๊ะ หายไปไหนของมันนะ
มันอยู่บนหลังคา คู่กายแก้ว <laughs> ใช่ไหมผมว่าใช่ แต่ถ้าอ้างอิงจริงๆก็มันจะมีแวมไพร์กับซาตานนะครับที่รูปร่างเป็นแบบนี้ แล้วก็มีเวตาลมีกากอยมีอีกหลายตัว
ในยามเที่ยงคืนของหมู่บ้านห้วยหมาหอนคืนนั้นป้าแป๋วและสามี ต้องสะดุ้งตื่นตกใจเสียงกรีดร้องของลูกสาวและเสียงโครมครามที่ข้างฝาบ้าน ลูกสาวคนเดียวของพวกเขาถูกบางสิ่งโฉบกระชากออกไปทางหน้าต่างห้องนอน
ก็โดน ครูกายแก้ว
ผู้เป็นพ่อแม่ร้องเรียกแทบขาดใจ
เฮิบขึ้นไปแล้ว
ในความมืดนั้น
นั่นไง จริงด้วย
สองผัวเมียสังเกตเห็นเงาสิ่งมี
เดี๋ยว เท้าเป็น เหมือนกีบม้าไม่งั้นก็กีบวัวนะครับ แต่คีบมือได้เฮ้ยเทพครูกายแก้วเทพ
ชีวิตขนาดใหญ่ ใช้เท้าจิกไหล่ลูกสาวของตนบินสูงขึ้นไป ราวกับจะมุ่งไปที่ดวงจันทร์
คีบไม่ใช่เหรอ
แม่พ่อช่วยหนูด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยหนูด้วย
ครูกายแก้วจะจับไป แดรกแล้ว
พ่อมึง นั่นมันผีกระหังใช่ไหม
ครูกายแก้ว
เออผีกระหังจริงๆด้วย
มันกระหังตรงไหนวะเนี่ย
แล้วไหนพ่อผู้ใหญ่บอกว่ามีแต่เสือสมิง แล้วนี่กระหังมายังไงล่ะแม่มึง
ผีกระหังมันเอาตัวลูกเราไปแล้ว ทันใดนั้นก็มีเสียงดังเป้ง
โอ้โอ
ฝาบาทพ้ระที่ไหนไม่รู้ร่อ้นมาด้วยความเร็วพุ่งเข้าใส่ท้ายทอยของเจ้ากระหังอย่างจัง
โอ
จนมันเสียหลัก เท้าที่หนีบลูกสาวป้าแป๋วก็คลายออก
ไม่ใช่ท้ายทอยนะตะกี้
สาวน้อยร่วงหล่นลงมาอย่างน่าหวาดเสียว
เต็มกระบาลเลยนะไม่ใช่ท้ายทอย โอเคโอเคโอเค
ลุงชายรับที
เฮ้ยโอ้มาแล้ว ไป
จัดให้ครับหลวงพี่
ลุงชัย
ผู้ที่ถูกเรียกขานว่าลุงชาย
โอเค
รับเด็กสาวเอาไว้ได้อย่างฉิวเฉียดทันท่วงที
โอ้ ย ร่อนอย่างหมูลงอย่างหมาโอ้ย
รับตรงไหน
โอ้ยหมู
อันนี้คือรับใช่ไหมโอเคโอเคมันคือการรับนะครับมันคือการรับ
ตัวนี้ยังไม่หนักอย่างงี้ละเนี่ยโอ้ย
ผมว่าตกทับมากกว่า ผมว่า
ค่ะขอบคุณมากนะคะคุณลุง
ลุงชายน่าจะตุยนะครับถ้าเป็นเรื่องจริง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ลูกก่อนเถอะ ลุงจะไม่ไหวแล้วเนี่ย
เป็นอะไร โดนฝาบาททีเดียว
กระหังวิ่งร่อนไปมารอบหมู่บ้าน คำรามลั่นด้วยความโกรธ ก่อนจะถลาแลนดิ้งลงพื้นเหลียวซ้ายแลขวา มองหาว่าใครปาฝาบาทใส่มัน
เห็นหน้าชัดๆแล้วมัน ไม่ใช่กระหังนะมัน เหมือน SCP เหมือนอสูรกายเหมือนอสูรมากกว่านะครับกระหังไม่ใช่แบบนี้
เหลียวซ้ายแลขวา มองหาว่าใครปาฝาบาทใส่มัน
เรียกว่าล่อนดีกว่านะ โอเค ถ้าใครเคยเล่นเกมดูมนะครับ ผมว่าชัดcomparison ผมว่าเหมือนอสูรในดูมอ่ะ
ใครปาหัวกู ใคร
อาตมาเองแหละที่ปา
โอเคมาแล้ว
สิ้นเสียงพระหนุ่มหุ่นล่ำสันปรากฏกายออกมาจากเงามืดของยามราตรี
แล้ว จีวรโคตรเท่ โอเค จีวรอย่างเท่
โอ้โห กล้ามากเก่งมากนะไอ้โลน
กามาเก่งมาก
แต่ก็ขอบใจที่กล้าทำกล้ารับ มึงเป็นใคร เก่งกล้ามาจากไหน คิดมารนหาที่ตายในถิ่นกูเนี่ย
อาตมาชื่อวินัย
นี่โอ้โหอย่างเท่
โอ้โห
<laughs>
มึงนี่เองที่จัดการไอ้ทิม ได้ยินว่าร้ายกาจไม่เบา ต่อยไอ้ทิมจนมันยอมกลับไปเกิดใหม่
ที่ร้ายน่ะมันโยมต่างหาก หยุดสร้างเวรกรรมเถอะนะ
ทำไมจีวรเท่จังวะเนี่ย
ชาวบ้านเขาเดือดร้อน พากันมาอ้อนวอนให้อาตมาช่วย
อ๋อ หรือนี่เรียกว่าชุดมังกร
กลับใจตอนนี้ยังไม่สาย อย่าหลงผิดจนต้องลงเอยแบบโยมทิมเลย
โยมทีนนี้น่าจะตอน 2.1
กลับจงกลับใจอะไร นี่มันเรื่องปากท้อง ตัวมึงเองก็เกาะผ้าเหลืองกินไม่ต้องมาสั่งสอนกู คูไปเหอะกูไม่กลัวมึงหรอก มึงสิต้องกลัวกู
โดนฝาบาทใส่กระบาลขนาดนั้น
พระวินัยถึงกับหัวร้อนลมออกหู ดูเหมือนความสุขุมคัมภีรภาพ และสมณสารูปที่สั่งสมบำเพ็ญมา
โอ้เส้นเลือดขึ้นเส้นเลือดขึ้น
ยังไม่ทันได้พ้นนวกะภูมิของท่าน
พระวินัยกำหมัด
ได้สูญสลายไปในบัดนั้น เลือดนักมวยเก่าในกายปะทุขึ้นมาเดือดปุด
โอเค อย่าบอกว่าจะต่อย เรียกว่ากระหังก็ได้อะไม่ผมไม่เรียกครูกายแก้ว
พูดดีๆด้วยไม่ชอบอยากโดนต่อยสักรอบใช่ไหมโยม
<laughs>
โอ้ใจเย็นครับหลวงพี่
เออ
โกรธคือโง่โมโหคือบ้า
โอเค
นึกถึงพระรัตนตรัยเป็นที่ตั้งไว้ขอรับ
ฟังมันพูดเข้าสิลุงชายกับพระกับเจ้าไม่กลัวบัวใต้น้ำแบบนี้ต้องโดนสักป้าบ
อืม อืมฮึ
ถ้ามารมันห้าวนักก็ขอให้พระลงโทษมันอย่างหนักจัดแบบ
อืม
double คาราเบลไปเลยขอรับหลวงพี่
double คาราเบลด้วย
สังสิมะสัพพัญญิโกโลมามิพระยายมราชาธรรมาจุติมะอาอุกาโรท้าวเวสสุวรรณโนพุทโธกันติยา
<laughs> โอเค เอ้ยเดี๋ยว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 
มึงประเมินกูต่ำไปแล้ว มึงคนเดียวคิดว่าจะล้มกูได้ง่ายๆเหรอ
ผม ผมดูข้ามช็อตนะครับเพราะว่าน้องแนะนำมา2.1ผมไม่ได้ดูก็ไม่รู้ว่า พระวินัยท่านได้ item มาตอนไหนนี่ครับแต่ item ใหม่นี่คล้ายๆสนับมือ
กูไม่ได้ฉายเดียวแบบไอ้ทิมนะเว้ย
อ้าวมีลูกน้องเหรอ
กระหังเป่าปากส่งสัญญาณหวีดหวิวหนึ่งที
อ๋อเสือสมิง
ก็มีเสือสมิงฝูงหนึ่ง
โอ้โหเป็น
คืบคลานออกมาจากเงามืดของหมู่บ้าน
ฝูงเลยเหรอพี่
พวกมันส่งเสียงคำรามแยกเขี้ยวยิงฟันคลุ้มคลั่งชวนให้ขนลุก
เดี๋ยวนะลุงชาย
โอ้โห
ไหนว่ามีแค่เสือสมิงไง
พระวินัยกู Ultra Instinct
ไอ้นี่กระหัง ส่วนไอ้พวกนั้นขบวนการสมิงแห่กันมาเป็น
เออ
Power Ranger ตอนพิเศษเลยนะนั่นน่ะ
Power Ranger
พวกเสือสมิงมันก็แค่ลูกสมุนกับหลวงพี่
โอเค
ไอ้ที่บินไปบินมาข้างบนน่ะของจริง มันเรียกว่า กระหังอาคม
กระหังอาคม
นี่ มันเป็นผู้เสพอวิชชา
กระหังร้าย
ท่านของอุตริจนสิ้นความเป็นคน แต่ก็ยังหลงเหลือเวทอาคม
อืม
เอาไว้ควบคุมบริวารของมันได้
นี่ไงโอ้โห item
นี่แหละตัวร้ายเลยล่ะครับ
ถุงมือเหล็กถุงมืออาคม
<laughs> ภาคต่อมันก็อย่างนี้แหละครับหลวงพี่ มันต้องอลังการต้องมีผู้ร้ายเยอะๆเวอร์เข้าไว้แบบคูณสอง
โอ้ โอเค
คนดูเขาชอบ
มีคนดำเนินเรื่องซะด้วย <laughs> มีปิงด้วย
อะไร ยังไม่ทันต่อยตีก็ปอดแหกแล้วเหรอพระ
มึงลงมาสิ
อย่าได้ใจไปนัก
อือหือ
ที่ถามนี่เพราะสงสัยหรอก จะสมิงหรือกระหังอาคมน่ะถ้าก่อกรรมทำเข็นไว้ยังไงวันนี้พวกโยมก็ได้ชดใช้กรรมนะ
อือหือ
เข้ามาเลย
อืมอืม โอเคพระวินัยกูนะครับ อืม อืมโอ้ อืม เต็มยอดหน้าเอาลุงชัยลุงชัยเอาเขาด้วยเหรอ เฮ้ยลุงชัยก็เทพนะเอา เพิ่งชมไม่ขาดปาก
เป็นไงบ้างลุงชายยังไหวไหมเฮ้ย
นี่ มีแทงเข่าด้วย <laughs> เอาว่าบอมเหรอ
โอ้ย
ลุงชัย
ยังไหวครับยังไหว แก่แล้วก็อย่างนี้แหละครับหลวงพี่
เดี๋ยวนี้เสือสมิงเขาต่อยกันแล้วใช่ไหม พระก็ต่อย พระต่อยผี เขาไม่ใช้วิชาอาคมไม่ใช้อะไรแล้วใช่ไหมเขาต่อยกัน
พักหลังๆผมก็ไม่ค่อยได้ออกโรงบูซะด้วย แย่เลย
กระหังร้าย
เดี๋ยวมันก็เข้าที่เองละครับ แต่เหมือนว่ายกสองจะเริ่มตีระฆังแล้วนะครับหลวงพี่
โอ้มันฟื้นหรือมันมาเพิ่ม เอาไงหลวงพี่ ฮาไม่ฮาไม่ฮานี่ฮาเลยนะ
จะยกไหนๆก็ไม่หวั่นอยู่แล้วเข้ามาเลย
ถ้าพูดว่าทั้งวันก็ยังไหวนี่ก็
ถ้าอย่างนั้นยกนี้คงต้องเอาจริงแล้วล่ะครับ ครับผมขออนุญาตแย่งซีนสักนิดนะครับหลวงพี่
เดี๋ยว เอาขออนุญาตแย่งซีนเดี๋ยวจะใช้อะไร
นะโมพุทธายะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ยะถาพุทโธนะ
เฮ้ย
เกราะมหาอุดจงมา
โอ้โหอย่างอลัง
โอ้โห
ไงเปิดตัวแรงแซงพระเอกแบบผมอย่างนี้ล่ะลุง
เฮ้ย
<laughs> ไป
เฮ้ย
ได้เวลาไปกำราบมารแบบ double คาราเบลกันแล้ว
ไกเวอร์ก่อชีวะ เฮ้ยลูกใหญ่คนเท่ โอเค ผมรู้แล้วทำไมน้องๆเน็ต อยากดูต่อแต่ผมต้องเก็บไว้นะครับเพราะว่า สมควรเก็บเวลาแล้วนะครับสำหรับคลิปในวันนี้ใครอยากดูต่อเนี่ยตามเข้าไปดูได้ในช่องพี่นานานะครับลิงก์ผมจะแปะไว้ข้างล่างมันใช้ได้แม่ลุงชัยกูยังกับกายเวอร์เกาะชีวะนะครับโอเค detail โมเดล โคตรละเอียดนะครับ การพากย์กับ sound ไม่ต้องสืบอยู่แล้วช่องนี้เรารู้ๆกันอยู่นะครับว่าเป็นยังไงสุดยอดแต่ถ้าว่าพล็อต กับการต่อสู้เนี่ย ใครจะไปรู้ลุงชัยจะสวมเกราะชีวะ <laughs> ยังสุด โอเคนะครับก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมากเราเจอใหม่ part หน้า bye สวัสดีครับมันมาก ไว้ผม react อาทิตย์หน้าดีไหม ใครอยากดูคอมเมนต์